มาครับ พบกับผม Playrounder ฮะ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงครับผม มาครับ ลุยเลยดีกว่าเนาะ ไม่การเสียเวลาครับ ขอให้เกมโปรดเมตตาใจดีกับเราเถิดนะ หลังจากที่แพ้มาหลายตาแล้วครับ ชักจะเริ่มท้อแท้ <laughs> ท้อแท้มากครับ แต่ละ turn เหมือนจะดีแต่เกมนี่ให้อะไรมาไม่รู้ มือบอดบ้างอะไรบ้างครับ <laughs> มาครับ มาขอ set board ก่อน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ หืม เด็กสาย Sivally เหรอ มาขอใช้ก่อนนะ โอเคไทนัน โอเค จัดไป40มาครับ อุ้ย มาแล้ว แล้วไงต่อ โอเค เพิ่มเลือด 80 อย่าคิดว่าจะรอด ขออนุญาตปิดเกมเลยแล้วกันนะครับ มา อย่าประมาณว่าผมจีแค่50 แค่ผมใช้การ์ด supporter แค่นั้นแหละ ยอมมาเลยสิครับ โอเคฮะ มา เก็บแต้มด้วยไทนันครับ น่าจะเดาว่าเป็นไอ้ไนเทลกับอะไรนะ เอ้ย คิวคอน เพิ่งขึ้น วนเวียนไปวนเวียนมาแบบนี้แหละฮะ เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลงครับบอกเลย มาขอต่อครับ ต่อเลยฮะ keyword ของ deck Sivally ก็คือ ติด supporter มาเยอะๆครับผม ทุกครั้งที่ใช้ supporter เนี่ย ก็จะได้ตี turn ละร้อย turn ละร้อยครับ พลังจิต deck อะไร หืม อะไรอ่ะ โอ้ย จบเธอครับ นี่อะไรอ่ะติดธาตุพลังจิตด้วย ถ้าเป็นธาตุเหล็กนี่คือผมเดาว่าเป็น ติดที่ Energy เหล็กนะผมเดาว่าเป็นเด็ก โซกาเลโอ นี่น่าจะลูนานาร่าแม่งก็มิวทูนี่แหละ ไว้เน้นจั่วอย่างนี้ก็ต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ผมอยู่ อย่าบอกนะว่าเอามาตัด 1 2 เซตบอร์ดไว้ก่อนนะ ตีไปก่อนเลยไหม ตีไปก่อนเลยแล้วกัน ตี40ยังไงต่อครับ ช่วงนี้เจอได้แปลกๆเพียบนะครับ ก็คือว่าอันไหนที่ใช้ได้เขาก็จะใช้อ่ะ ประมาณนี้เลย มี เซตเอาไว้ก่อนนะ ใน supporter ยัง ไม่มีอะไรให้ใช้ ถึงน่าคิดว่าน่าจะได้ใช้แล้วนะ อ้าว จัดไป มา ตัวเองกล้าขึ้นเหรอ เนี่ยลุกขึ้นมา อัญเชิญจากสุสาน โอ้ย ดีดี มายังไงต่อ ยอม โอเค เขาน่าจะดวงตกครับ <laughs> เกมแกล้งมั้ง เกมสุ่มมั้ง ลัคกี้มา2ตาละมา โอเคครับ ก็ไม่ได้แย่นะ กดไลค์ให้ดีกว่า ต่อไปฮะ มา ต่อเลยดีกว่า เกมเร็วมาก ที่เกมเร็วเพราะไม่อะไรนะครับ เขากดยอมแพ้ เกมเร็วจริงๆ ขออย่างเดียวคืออย่าเจอเด็กพวกเดียวกันละกัน นะเอาอีกแล้วเริ่มที่2อีกแล้ว เหล็กฮะ น่าเดาว่าโซกาเลโอที่ว่าหาการ์ดแน่นอนเลยนะ ว่าแล้วไง ก่อนอื่นขอ set board ไว้ก่อนแล้วนะ มา เซตไปก่อน อ้าวจบเธอนะ อ้าวว่าไงหนุ่ม ฮะ ผมไม่ใช่ปิดหนีนะ ไม่ใช่หรอก โอเค อ๋อ เด็กเสี่ยงดวง ว่าไงครับ คงจะถอยไปนู่นละ ทำเพื่ออะไรอ่ะ แล้วทำไมไม่ใช้ตีอ่ะ เอ้า งง อันนี้จริงใช้ teleport ก็ได้นะ เอา สงสัยเกมคงจะชดเชยให้ผมแน่นอนเลยอ่ะ เมื่อกี้ทำผมแพ้รวด 4-5 ตา <laughs> ขอบคุณดีไหมเนี่ย ไม่ขอบคุณนะ ไม่ขอบคุณเกมหรอก เกมมันแกล้ง ไม่ขอบคุณนะ ขอบคุณผู้เล่นดีกว่า เอาละเก็บไปแล้วครับ3 steaks win ฮะ เจอใครนะ โอเคเริ่มที่สอง เด็กอะไรเมตาเปล่าเนี่ย อุ๊ย เด็กนี้มัน เอาเข้าไปพี่ เด็กอะไรอ่ะ อ๋อก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตรีมือครับผม เพราะมือไม่สวยครับ ขอรีมือทั้งเขาทั้งเราเลยมา 1 2 3 4โอเคได้อยู่ เธอหน้าได้หวดร้อยแน่มาจัดไป40ไว้ จะไม่เปลี่ยนร่างหรอนะ โอ้โห โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ โอ้ย เจ็บนะ เจ็บนะเธอ เอาละ ชิงกะไปเลย อย่างนั้นก็ขอแคนดี้เถอะนะ 1 2เอา อะไรอ่ะไม่ให้กันเลยเหรอ ไม่ไร เดี๋ยวมีให้นาไว้ซ้ำเติม โอ้ยเอาร่างสามมาแน่นอนเลยครับผมว่านะ มาแล้วจ้า มาแล้วลูกจ๋า โอ้โหเพิ่มพลังอีกจ้า อือหือ โอ้โห จะพลิกยังไงทีนี้ เอาละรอบนี้เกมกลับมาแกล้งเราอีกเหมือนเดิมนะฮะ มา เกมกลับมาแกล้งเราอีกแล้ว มา โอเค เธอหน้านาย ม่องเท่งแน่ๆ มั้งนะ เอ้า คุณต้องตีผม80ครับ คุณจะตีก็ตีอย่าลีลา ว่าไง รออยู่ ยังไง อ๋อ จะเล่นแผนนี้เหรอ อ๋อ หา Sivally ก่อนเถอะ เออ มาดิ ไป พอชนะอยู่ครับ ยังไง น้ำบลู ปิดเกมเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ปิดเกมเลยดีกว่าเนาะ ปิดเกมเลยดีกว่านะ มาลากขึ้นมา มา สักเท่าไหร่กันเชียว นี่ โอ้ย โอเค เอามาคอมโบคู่กับเฟโรมิน่า โอเคอยู่ ใส่กันยาวๆครับ เกือบจะแพ้นะเนี่ย ดีที่มือยังดีอยู่ มา เท่าที่คุณสังเกตก็คือ เด็ก Sivally เนี่ย คือสามารถจัดเป็นเด็กได้หลายๆธาตุเลยครับ คอมโบกับตัวไหนก็ได้เลยฮะ คือลำพังแค่ตัวมันเองสามารถแบบ เซตบอร์ดอยู่ด้วยตัวของมันเองได้แล้วครับใน Sivally นะ มา ว่าละโซคาริโอฮะเรียกอะไรอ่ะ มา Sivally มา จบเธอนะครับ ผมไม่รีมือหรอกนะ โอ้ย โอเค มา ขอตีก่อนแล้วกัน โอ้ ออกก้อยฮะ รีการ์ด จะเล่นเด็กอะไรเนาะ จะเล่นอะไรเนาะ แน่ เล่นนี้ก็ได้เหรอ นั่น ยอมรับแต้มไปก่อนนะ เดี๋ยวเทิร์นต่อไปเดี๋ยวให้เป็นพระเอกเลยมา โอเค จัดมาเลยลูก อ้าว มาละ จะตีไหม เองจะตีไหม ว่าไง เองจะไม่ตีใช่หรือไม่ งั้นข้าขอ อีโวเราไปก่อน ข้าขอตรงนี้เลยแล้วกันนะ นี่ อีโวรอไปเลย มา จัดไปอย่าให้เสีย อ้าว ยังไง โอ้ ว่าไงจ๊ะ นะ หาสไกเลโอเหรอครับ เซตรอเลยนะ ทั้งเซตรอ ทั้งตัดมือไปเลย ตัดมือไป จัดไปเลยน้อง ทั้งเซตทั้งตัดในเวลาเดียวกัน ได้แคนดี้ และเป็นโซกาเลโอแน่ๆ ไม่มีละ มาเลย ไม่กลัว มาดีครับ มา ก็มาดีครับ จัดไปเลย150เอาอีกแล้วเหรอ ฉลาดดีนี่หว่า โอ้ย เจ็บนะ ผมว่า รอบนี้ผมไม่ยอมแล้วล่ะ มา ขึ้นมา ยอมไปสิ มา ชนะอยู่ฮะ โอเคฮะ มา ได้อยู่ครับ ได้อีกตาหนึ่งฮะ ต่อเนื่องเลยฮะ ได้อีกตาหนึ่ง 5 stack แล้วฮะ ได้5 stack แล้ว พุ่งกระชูด โอ้ 5 ทุ่มแล้วเหรอ มาเจออะไรเนาะ ได้เริ่มก่อน อย่าบอกนะว่าพวกเดียวกันเนี่ย เกม โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะ เอ๊จบเธอนะ ได้20เอง ใครจะชนะรอบนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับรอบนี้ แต่ที่แน่ตอนนี้คือ ผมจะเซตบอร์ดไว้ก่อนละ มองเมื่อไหร่พร้อมซ้ำเติมเอาขอตัดมือก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ได้ตัดเดี๋ยวจะซวยเอา ตีมือกับตัวเองโอเคมา โอเค จัดไป40อุ๊ยมาแล้ว เนี่ยหมวกกันน็อกก็มาเฮ้ย อ่ะ อืม อันนี้ก็ได้ ยัง อีโวเราไปเลย ปุ๊บสักทีดิ โอเค20โดนหักไปอีก50โอ้ยเจ็บ มายังไงต่อ วิอะไรอ่ะ อืม ไม่รู้ว่าผมจะตี โอ้ย มือเองจะดีไปไหน เด็กอะไรอ่ะ อย่าบอกนะพูเทลล่า โอ้มาแล้ว เทิร์นทานี้คนได้ยอมนะครับบอกเลย ยอมแน่ ผมเนี่ยยอม เฮ้อ โอ้โห คอมโบแบบนี้ก็มาฮะ ตายละมองแท่งแน่ ผมต้องยอมแล้วครับ ถ้าภาพหมดมืออย่างนี้ผมยอมรับไปสู้ครับเนี่ย เอาอะไรไปสู้ครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยอมฮะ ยอม ไม่ต้องตีครับ ขอยอมเองเลยดีกว่านะครับ โอเค ยุติที่ 5 stack win ฮะ เอาละครับ มา ยุติให้ 5 stack win ครับ มาสำหรับวันนี้ผม Playrounder นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สุดท้ายมาจบที่ deck แปลกๆนะครับผม โอเคครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง และ Subscribe ช่อง Playrounder ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บายครับ